นะครับที่ บ้านกระเจ้าบ่อยาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเวลาตั้งแต่
อ๋อพนมทวนนะอืม
11 นาฬิกา
ก็เชิญ
นะเลี้ยงพระเพลนะครับ
เลี้ยงพระเพล
ครับ
จนไปถึงนู้นนะ
อืม
ทุ่มหนึ่งมีการปราศัยมีเวทีปราศัยแล้วก็มีการสนุกกับดนตรีย้อนยุค
อืม
ก็ขอเชิญ
เชิญไปร่วมกันนะครับในบริเวณ
พี่น้องที่อยู่ ละแวกใกล้เคียงนะ
หรือเดินทางไปได้
ก็เข้าไป
และที่พัทยาบ้านร้านพี่สมภพเจ้าเก่านะครับร้านพี่สมภพเจ้าเก่านะครับก็
ที่พยามีอะไร อ๋อสม อ๋อร้านนี้กับข้าวอร่อย
วันที่ 20 อร่อยครับ
นะฮะ
แล้วก็พี่ช้าง ร้านอะไรนะ
นี่สเต็กอร่อยครับ
สเต็กอร่อยแต่พี่ช้างขา
ซีไซ
น้องประแดงขอตำหนิเลยนะคะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนป้ายร้านได้แล้วค่ะน้องประแดงไม่อยากจะไปเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ป้ายร้านสีเหลืองเลยค่ะ
เออ
แต่ว่าสเต็กชิ้นใหญ่มาก
สเต็กอร่อย
บึบบึบ อื
อร่อย
นะครับ
ม
ซอยใกล้ๆร้านกับเดียวกับพี่แหละมั้ง
อยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับเซ็นทรัลอ่ะ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆ
อ๋อ
ซอย
เซ็นทรัลอะไร
อ๋ออ๋อ
7เลยตำรวจไปหนึ่งซอยอ่ะ
มาทางนิดนึงฮะ
อืมอืมอืม
ตรงตำรวจใช่
เลยใกล้ๆพัทยากลางอะครับมาเลย
เลยลงพักไปใช่ไหมอ่า
นะ
ลงพักไปแล้วครับ
ถ้าไปไม่ถูกก็ถามตำรวจนะ
ตำรวจเขาต้องรู้อยู่แล้วล่ะค่ะร้านเสื้อแดงแต่ป้ายเสื้อเหลือง
ชอบไปกิน ตำรวจชอบไปกิน
ฮะ
นะบอกร้านพี่ช้างสเต็กร้านพี่ช้างอยู่ไหนกับไปพาไปเลยเข้าซอยแล้ว
ก็อย่าลืมนะครับวันที่ 26ครับ
ไป นะ
ก็จัดด้วยนะครับ
ก็จัดด้วย
แล้วที่ไหนจะจัดอีกนะครับเหลือเวลาก็ถ้าจะประชาสัมพันธ์นะส่งมาที่ผม
ก็ประชาสัม
แจ้งมานะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งให้เดี๋ยวจะประกาศให้นะครับคราวนี้ก็กลับมาเรื่องของ
เรื่องซีเรียสบ้างพี่
พาแหละ ซีเรียสทำไมมาอารมณ์ดีๆทั้งนั้นนะตอนนี้
ฮะ
ฮัลโหลไม่ว่าง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ผมมีข่าวดีนะแต่หลังจากที่น้องมดแดงลองโทรศัพท์ก่อน
ข่าวดีอะไรคะ สัญญาณที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้ The number you trying to cannot be connect
นะ นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ
ครับครับ
คือสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
สถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ท่านผู้ชมลองไล่ตั้งแต่
ครับ
ช่วงคลิปลับดู
อืม
นะครับกรณีคลิปลับท่านทักษิณเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่า ตอนนี้นะหลายต่อหลายคอมเมนต์ มาทางเดียวกับเราหมดแล้วคือคลิปนี้จงใจปล่อย
ครับ
ก็เขาก็พี่
แล้วผมก็บอกแล้วครับว่าที่ปล่อยเนี่ยทำไมต้องไปปล่อยที่สนธิลิ้มทองกุล
เออ
ตอนนี้สนธิลิ้มทองกุลเขกหัวตัวเองทุกวันนะ
อืมอืมอืม
คุณทำไมโง่อย่างนี้โง่อย่างนี้อ่านไม่ออก
ก็พี่คือไอเนี่ยนะพี่มัน เคยฉลาดหรอ
ไม่รู้
มาถ้ามันฉลาดเนี่ยนะ
ไม่เจ๊งขนาดนี้
มันไม่เจ๊งขนาดนี้หรอกแต่ความจริงมันก็ไม่ได้เจ๊งนะพี่นะ
อ๋อมันลมมันฟู
บริษัทมันเจ๊ง
ลมมันฟู
เขาไม่เป็นไร
ขี้โกง
คือเขาทำอย่างนี้พี่คือเขาจัดตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมาเพื่อไปซื้อสื่อโฆษณาของไอ้ผู้จัดการ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ไปซื้อในราคาถูก
อ่า
แต่ไอ้บริษัทเนี้ยขายราคาแพง
อืม ก็ธรรมดาฮะนี่ก็คือ
ก็รู้
แนวคิดคนขี้โกง นะครับ
คือโกงตั้งแต่ยังไม่ทันไปกู้แบงค์เลยพี่
อืมอืมอืม
นะฮะพอเสร็จมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
สถานการณ์ตรงนี้เนี่ย มันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันมีอยู่ผมขอยืมคำพูดของอาจารย์ธงชัยมาแล้วกัน
ครับผมครับเออ
อาจารย์ธงชัยพูดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ใน ที่มันการมณี
อืมอืม
นะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ
อืมอืม
สถานการณ์บ้านเมืองบอกว่า
ครับ
คุณ ชนชั้นสูงของประเทศครับ
อืม
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ทำไมต้องลากประชาชนเข้ามา
อืมอืม
ยุ่งกับการเปลี่ยนแปลงของคุณด้วย อาจารย์พูดกระชับกว่านี้นะฮะ
อืม
ของผมยืดไปเพราะว่ากลัว <laughs> นะฮะคือชนชั้นสูงตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรข้างบนเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
แต่ว่า เขาไม่สามารถจะ
อืม
จัดการภายในของเขาได้
อืม
เขาต้องมาเนี่ยมาสร้างเรื่องวุ่นวายในประเทศเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
47 แล้วก็ไล่เป็นต้นมาเลย
อืมอืม
นะพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย สถานการณ์ต่างๆมันบีบคั้นบีบคั้นเข้ามา
อืม
ท่านผู้ชมลองดูย้อนกลับไปสิครับว่า ปี 49 หลังจากรัฐประหารเสร็จปั๊บรัฐธรรมนูญปี
อืมอืม
50 มาเนี่ย
อืม
แผนการของเขามากำหนดไว้ให้อายุของแต่ละองค์กร ซึ่งเป็นองค์กรอิสระเนี่ยกกต.
ยาวนานกว่า
นี่
7 ปีมั้ง
7 ปี
ใช่
นะ
ศาลรัฐธรรมนูญ9 ป
ศาลรัฐธรรมนูญ
ี
ครับ
9 ปี
ปปช
ใช่
9 ปี
นะฮะแล้วเสร็จแล้วนี่ยืดอายุ
ผู้พิพากษา
อืม
ราชการของผู้พิพากษาเป็น70
ไปเป็น 70 อืมเกษียณ
แล้วก็ยืดอายุไม่เท่าไหร่นะคะคุณพี่ขาปฏิรัฐประหารปุ๊บขึ้นเงินเดือน
ขึ้นเงินเดือนใช่
อืมอืม
นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันคือเกมที่เขาวางไว้หมดเลย
อืม
ซึ่งตรงนี้คือคำตอบที่จะตอบคำที่วสันต์สร้อยประสุทธิ์พูดว่าผมเสร็จภารกิจแล้ว
อืมอืมอืม
คือพระคุณวสันต์ขาน้องแดงกราบเรียนด้วยความเคารพเลยนะคะว่าภารกิจของคุณวสันต์น่ะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
มันเรื่องของเขาเขาคิดว่าเขาทำอย่างนี้เนี่ยภารกิจเขาคืออะไรอ่ะ
คือ ฮะ
ภารกิจของกลุ่มเครือข่ายอำมาตย์ ต้องเรียกว่ามือตีนนะฮะผมไม่ใช้เท้าล่ะมือตีนของอำมาตย์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยกำหนดอายุ ตั้งใจว่า9 ปีเนี่ยจะจบทุกสั่งทุกสิ่งอย่างทักษิณถูกดองถูกแขวนไว้ห้ามข้องเกี่ยวการเมือง
ก็
แล้วมาวันนี้เป็นไงฮะ
ผมก็ ไม่กำลังจะเสริมคุณเกษตรนะคือทั้งหมดที่คุณทำเนี่ยนะผมบอกตรงนะเริ่มต้นถึงทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยคุณผิดพลาดอย่างมากในทางยุทธศาสตร์
ยังไงครับ ครับ ยังไงฮะ
คุณผิดพลาดมากๆเลยนะฮะเพราะยุทธศาสตร์ที่คุณวางเอาไว้เนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะทำให้ถึงเป้าหมายสำคัญได้ นั่นก็คือเป้าหมายที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงให้ทักษิณแล้วก็ระบอบประเทศของประเทศไทยเนี่ยกลับไปสู่ระบอบอำมาตยาธิปไตยนั่นคือเป้าหมายของพวกคุณนะ
ทักษิณ
ปรากฏว่าทุกวันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะทุกอย่างพลิกหมดแล้วผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เสียหายกลับไปยังกลุ่มของพวกอำมาตย์เองทั้งหมดเลยเคยมีไหมครับที่พวกเราเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ระบอบกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
คือศาลตุลาการเนี่ยไม่เคยคิดจะ
เราไม่เคยคิดคือไม่ใ
ครับ
แตะต้องเลย
ช่ว่าไม่เคยวิจารณ์ไม่เคยคิด
ไม่กล้าเอาเลยไม่เคยคิดด้วย
ไม่เคยอยู่ในสมองมาก่อน
เราไม่เคยรู้ว่าคนระดับประธานศาลฎีกาเนี่ย
นะฮะ ครับ
พอเกิดการรัฐประหารปุ๊บเสนอหน้าทันที
อย่างอัคราธรนี่กำลังพูดถึงอัคราธรนะ
ไม่
ใช่
ใช่อัคราไม่ใช่อัคราธร
ใคร
ชันชัย
ชันชัยลิขิตกิจฉะ
ชาญชัยลิขิตจิตตะ
แล้วก็จรัญ ภักดีธนากุลด้วย
คือชาญชัยเนี่ยเป็นประธานศาลฎีกา
ครับ
ต้องพิทักษ์และรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ
แล้วซึ่งระบอบ ประชาธิปไตย
นะครับในระบอบประชาแต่พอเกิดการรัฐประหารปุ๊บประธานศาลฎีกาเสนอหน้า
นะครับ วิ่งกลับมาเป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรี
จะเสนอตอนแรกจะเป็นนายก แต่ตอนแรกจะเป็นนายกคู่กับอัคราธร
เหิมเกริม
แล้วว่า
เขาไม่ให้
เขาแล้วคุณมารับตำแหน่งเนี่ย ผมถามจริงๆเถอะคุณมียางอายบ้างปะชาญชัย
ครับ
คือผมเรียนกฎหมายนะพี่
ครับ
เราช็อกอะว่าคนระดับประมุขของระบอบยุติธรรม
ซึ่งกำหนดมันเป็นเขาเรียกอะไรจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของคนทุกคนน่ะที่ปากพร่ำมาตลอดเวลาประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
จิตสำนึก แล้วพอรัฐประหารปุ๊บ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีซึ่งเมื่อก่อนนะตั้งแต่14 ตุลาจนถึงปี 35เนี่ยนะฮะ ถึง 40ด้วยอ้าว ผมยังไม่เคยได้ยินสร้อยท้ายเลยนะ ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยแค่นั้นสั้นๆพอ 40 มาไปเรื่อยๆมาเนี่ยมันมีสร้อยอ่ะ
ก็จริงๆอ่ะพี่ผมเรียนมา
ถามว่ามีทำไม
คือพี่
ไม่ทราบ
คือตอนเด็กๆอ่ะประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยไม่มีสร้อย
ใช่ครับ
จริงๆที่เราเรียนมาใช่นี่ก็เพิ่งนี่ก็
นะครับ
ผมจะบอกคุณให้อย่างนะสำหรับเด็กๆเนี่ยนะสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของประเทศชาติเนี่ยนะครับไม่ได้มี3อย่างนะครับ
ครับ
ประกอบไปด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญครับ
ชาติศาสนา และรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปี
เมื่อก่อนแต่ไหนมาแล้ว
225 กว่าๆ250 กว่าๆเนี่ย
ชาติ
ไม่ได้ยิน
จะเป็นนั้น
ศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญครับ
แต่ความจริงนะพี่นะที่สำคัญที่สุดนะ
ฮะ
คือประชาชน
ก็
สมัยนั้นยังไม่มี
คือทั้งหมดรวมไง
คือ
มันอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ในที่จะต้องเขียนเนี่ยนะ
เพราะประชาชนเป็นผู้สร้างรัฐธรรมนูญ
ในประชาชนเนี่ยถ้าไม่มีประชาชน
ก็ไม่มีประเทศ
ก็ไม่มีชาติ
ก็ไม่มีชาติอัน
ไม่มี
เพราะว่า
นี้ยืน
ชาติ
ชาติเนี่ย
ยัน
เป็นที่รวมของประชาชนซึ่งมีทัศนคติเดียวกัน
ของประชาชนหมู่มาก ใช่
วัฒนธรรมเหมือนกันตรงกันนั่นแหละ
เชื้อชาติเดียวกันภาษาเดียวกัน
ครับ
มารวมตัวกันเป็นชาติเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยคือประชาชน
ครับ
ใช่ฮะแต่คราวนี้พอมากลับมาตรงนี้แล้วกันนะกลับมาตรงที่ว่า คุณวสันต์บอกว่าภารกิจเสร็จ ก็มานั่งผมก็นั่งย้อนกลับไปออกภารกิจคุณต้องการอะไร ตั้งแต่เริ่มจัดตั้งคำว่าตุลาการพิบัติ
พิบัติ
พอเสร็จแล้วเมื่อคล้ายกลายเป็นวิบัติ
ตอนนี้ไม่ใช่วิบัติแล้วค่ะ
นะ
ตุลาการชิบหาย
ไม่ผมขออนุญาตเดี๋ยวคุณจะเสริมผมอนุญาตเห็นต่างจากคุณเกษตรนะ
นะ ครับ ยังไงครับยังไงฮะ
คือผมคิดว่าเนี่ยนะคุณวสันต์เนี่ยนะ
ครับ
อ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองทำมาแล้วเนี่ยนะ แต่ความจริงๆเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าคุณวสันต์เนี่ยรู้ว่าตูทำเท่าไหร่ก็โทษนะครับเรือหายอย่างที่คุณแน่มาดอดคุณไม่เอาดีกว่า
ก็นี่กำลัง
อ๋อ
หนีไปเลยอ่ะ
เรากำลังจะวิเคราะห์กันเนี่ยฮะว่านี่คือภารกิจของพวกเขา เพราะว่าจริงๆแล้วภารกิจของเขาที่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นคำว่ามีตุลาการวิวัฒน์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
พิวัตร
ซึ่งมันเป็น
อืม
เงื่อนเวลาอยู่ในกรอบประมาณ10 ปีเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับพี่
ผมย้อนหลังกลับไปนะคือทำไมคนพวกนี้เขาถึง
ครับ
วางแผนไว้เนี่ยอย่างกรณีของธานินทร์
อืม
กรัยวิเชียร
เออ
บอกบันได3ขั้นขั้น
เออ
ละ3 ปี
เออ
ไอ้ขั้นละ 4 ปี
9 ปี ก็12 ปี
12 ปี
ต้องไปเออ
พอเสร็จปั๊บ
บืด
สงัดชะลออยู่
ครับ
ยึดอำนาจเลย
อืม
นะฮะคือเขาเอาไปเอาด้วยกันไม่ได้แต่พอมาเสร็จปั๊บพอมากรณีตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
คุณใช้ตุลาการพิวัตรเข้ามาวางแผนแบบซ่อนเงื่อนเอาไว้
อืม
ครอบงำประเทศไทย10 ปีคิดว่า10 ปีเนี่ยเอาละ
ทุกอย่างเรียบร้อย
ทุกอย่างเรียบร้อยหมด
คือครอบงำโดยระบอบ
ระบอบกฎหมายเอา
ตุลาการ
เอากฎหมายมาควบคุม
ตุลาการพิวัตรมาจัดการ
คือพี่มันไม่ใช่กฎหมายถ้ากฎหมายเนี่ย
มัน
มันจะต้องมีหลักมีเกณฑ์
อ้างไม่ต้องเรียกว่าอ้างกฎหมาย
อ่า
ใช้คำว่าอ้างกฎหมายเพราะว่าพอคุณอ้างกฎหมายไม่ได้คุณก็เปิดพจนานุกรม เปิดดิกชันนารีให้เราไปถามบอกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจไปเปิดดิกชันนารีอ่าน
ครับ
คือยิ่งไปเปิดดิกเนี่ยนะพี่นะภาษาอังกฤ
ผมไม่เข้าใจใหญ่เลย
ษมันดิ้นไม่ได้ ภาษาอังกฤษมันภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ดิ้นได้
ครับ
ใช่
พลิกนิดเดียวก็ได้แล้วแต่ภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
อืม
มันดิ้นไม่ได้
อืม
ก็แปลกดี
แล้วเขามาพอมาคราวนี้นะก็มากลับมาดู
ถ้าผมไปอ่านมามันก็โทษนะครับผมไปอ่านภาษาอังกฤษมา
มันยิ่งชัด
มันก็ไม่ได้ <laughs> มันยิ่งชัดใหญ่เลยนะครับ
มันยิ่งชัดใหญ่เลย
ผมภาษาอังกฤษผมเก่งนะผมบอกให้ผมพูดภาษาอังกฤษนี่สบายผมกล้าพูดเลย
ครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้นะฮะกรณีของวสันต์เนี่ย
อืม
บอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็ถอนสมอตัวเองออกไป
ครับ
แต่ขณะเดียวกันสภาพเนี่ยผมอยากจะให้ความเป็นธรรมกับคุณวสันต์นิดหนึ่ง
ครับครับอืม
นะครับ คุณวสันต์เนี่ย เมื่อมานั่งตำแหน่ง
ครับ
ประธานศาล
อืม
รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
อืม
อะไรที่เราไม่รู้
อืม
เราก็รู้อย่างเช่น
อย่างเช่น
การตัดสินของคุณสมัคร
เออ
ช่วย
คือท่านนี่คือท่านวสันต์เนี่ย
ลุกลี้ลุกลน
ลุกลี้ลุกลนใช้ไม่ได้
เออ
ช่วย ใช่ไหมอยู่ๆมาคนมาแย้งมากกรณี6
ครับ
ลั่นเลย
มาตรา68เลยบอกคุณไม่เข้าใจคุณก็ไปเปิดดิกชันนารีซึ่งผมไม่อ่านประวัติของคุณวสันต์นะ
ไปภาษา
ครับ
เป็นเด็กสวนกุหลาบ
อืม
เรียนเก่ง
อืม
เกียรตินิยมนะ
เออ
จบอายุแค่20เองนะ
เออ
แล้วก็ไปเป็นทนายฝึกหัดที่สำนักงานของเสรีปราโมท
ใช่
ท่านเสรีปราโมทเอาใบสมัครประชาธิปัตย์มาวางให้แกยังเขี่ยทิ้งแบบกูไม่เป็น
อืม
นี่คือเจตนาของเขาเป็นอย่างนั้น
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นคนโง่เขาไม่ใช่ถ้าโง่นี่ก็ไม่ได้เกียรตินิยม นะครับ
ครับ
พี่คือการเรียนของคนไทยเนี่ย
ก็นี่ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวนะคือมันไม่ได้โง่ท่องจำแต่ว่าไม่ฉลาด
ก็ไม่รู้ละก็คืออย่างน้อยเนี่ยของคุณวสันต์เนี่ย
คือ ก็คือฉลาดในระบบของเขา
เขาเป็นเพื่อน เนี่ยนะก็อภิชาติเนี่ยก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ใช่
นะบัญญัตินี่ก็ใช่
บัญญัติ อืมใช่
รุ่นเดียวกันเขาเรียนมาแก๊งเดียวกันนี่แหละนะครับแต่เขาจะมาตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมก็เชื่ออย่างนึงเลยว่า
เออ
เขาต้องให้มาช่วยกันหน่อยซึ่งมันมีคำอยู่คำหนึ่งที่พวกผมเล่นกันมาตั้งแต่อยู่ในพันทิปเนี่ย
ครับ
เรียกว่า สงขลาคอนเน็กชัน
อืม
ใช่
นะครับคือกลุ่มเนี้ยคนที่เป็นโต้โผของสงขลาคอนเน็กชันก็คือจรัญ ภักดีธนากุล
อืม อ่ะพี่คือ สรุปเนี่ยนะครับพี่
ก็คือเนี่ยก็กำลังจะถามไงคุณวสันต์บอกว่าเสร็จภารกิจแล้วเนี่ย
ภารกิจ